สวัสดีครับเช็คอะไรครับวันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับอ่าพอดีกำลังปั้นโนวาแล้วไอ้สีเนี้ยสีแข้งเนี่ย ก็คืออันนี้พ่นเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าก่อนจะพ่นน่ะหาเบอร์สีไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไรอยากแค่ให้มันเป็นเหมือนรถเดิมๆนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่ไม่ถือว่ากับสีเดิมหรอกครับแต่คล้ายๆมาก นะครับสีคล้ายๆมาก นะครับนี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูสีเดิมสีเดิมมันจะเป็นนี่ อันนี้แผงคอบนนะครับแผงคอบนมันจะเนี่ยครับ สีมันจะไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับแต่ผมชอบผมว่าโอเคทีนี้ตอนแรกซื้อมาก็ไม่รู้แม่งจะเหมือนหรือเปล่านี่นะครับ แต่มันในแคตตาล็อกมันเขียนว่าเป็นบอลนะครับเป็นบอลแต่พอเราก็เขียนมันน่าจะได้เว้ย ลองซื้อมาพ่นดูสรุปออกมาประมาณนี้นะครับนี่สีจริง เผื่อใครกำลังทำหรือหาสีแบบนี้อยู่นะครับพ่นพวกนี้ได้เลยนะครับพวกปั๊มล่างพวกจานอย่างเงี้ยนะครับผมว่าใช้ได้ได้เลยเนี่ยดูนะถ้าเกิดใครชอบนะครับนี่เป็นแนวทางเป็นไพแลกนะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาผมไม่มีขายด้วยนะครับ สั่งมา วาย สามหนึ่ง นะครับ นี่ เผื่อใครพ่นโนวาแล้วผมก็ใช้จะพ่นนี่กับพ่นแผงคอ นะครับคืออยากให้มันเป็นเหมือนรถเดิมๆที่มาจากศูนย์นะครับ เนี่ยสีมันจะประมาณนี้แต่ผมลองเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยพอมองบางจังหวะมันจะคล้ายๆกันมากนะครับแต่ก็ไม่เชิงว่าเหมือนที่ซะทีเดียวนะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อใครอยากได้ไปทำแต่ไม่มีขายนะ ไปหาซื้อเอาเองนะโอเคแนะนำเฉยๆสวัสดีครับ
ยังรอครับน้องๆ